เที่ยวฮ่องกงทริปนี้นะคะ พาไปกินพาไปมู 3 วัน 2 คืน จะพักโรงแรมไหนดี เดี๋ยววันนี้นะคะ จะมาแนะนำโรงแรมที่เราพักกันค่ะ ถึงสนามบินแล้วนะคะ อย่าลืมไปซื้อบัตร Octopus Card มานะคะ บัตรใบเดียวนี้นะคะ สามารถขึ้นรถ MTR รถบัส ร้านอาหารเซเว่นได้หมดเลยค่ะ ไปโรงแรมใช้บัตรได้นะคะ A21 หรือจะเรียกบริการ Uber เหมือนเราก็ได้นะคะเราไปกัน 4 คนใช้ Uber ก็สะดวกดีค่ะ มาถึงแล้วนะคะ ที่พักของเราก็คือ Kimberley Hotel อยู่ในจิมซาจุยเลยค่ะ ใกล้กับ MTR เดินประมาณ 3 นาที ห้องพักมีอ่างด้วยนะคะ ไว้แช่น้ำอุ่นๆสำหรับเรานะคะ นอนกับแม่ 2 คนก็กว้างดีนะคะ service ที่มีให้นะคะ ก็มีตู้เซฟ มีตู้เย็นแล้วก็น้ำวันละ 2 ขวดค่ะ น้ำผ้าปูผ้าเช็ดตัวเขามาเปลี่ยนให้ทุกวันเลยนะคะ ที่เราจองไปนะคะ ก็ตกคืนละ 3,000 กว่าบาท จองล่วงหน้ามา 1 เดือนเลยนะคะ ถ้าใครจองใกล้ๆนะคะ อาจจะตกคืนละประมาณ 4,500 ค่ะ ห้องเงียบแอร์เย็นฉ่ำแล้วก็ไม่มีกลิ่นบุหรี่ด้วยค่ะ ที่สำคัญอย่าลืมพกหัวแปรงปลั๊กมานะคะ ติดปลั๊กไฟมาด้วยนะคะ จะได้เสียบได้หลายอย่าง พื้นที่ตรงนี้ยังเหลือนะคะ สามารถวางกระเป๋าวางของได้